สวัสดีครับ ผมพานิสุพิโลกนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวรถ Mu-X รุ่น Active นะฮะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ว่าสเปคของเขาเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ราคาณตอนนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นรุ่นราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท กับรถเจ็ดที่นั่งนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจมากสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ แล้วก็เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ ราคาพิเศษเลย เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Mu-X เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับหก สปีดนะ สามารถขับเป็นฟังก์ชันเกียร์ธรรมดาก็ได้หรือว่าออโต้ก็ได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ไฟหน้าฮะ ไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์เป็นแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโทนเข้ม รุ่นนี้ที่สำคัญ มีสีเดียวนะฮะ ก็คือสีนี้เลย สีบรอนซ์เงินเมทัลลิกนะครับ ส่วนล้อ เขาใส่มาคือเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ ส่วนมาดูล้อหลังนะครับ ก็เป็น สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยผมจะให้ดูด้านหลังคือ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ก็คือด้านหลังก็เป็นดิสหน้าก็เป็นดิสเหมือนกัน ส่วนเบรกมือเนี่ย เบรกมือเขาได้อยู่ในนี้ ผมชี้ดูนะฮะ อ่าเขามีดิสหลังเนาะ แล้วก็มีดัมเบรกมืออยู่ในนี้ด้วยนะครับ สำหรับเอาว่าเวลาเรา จอด ล็อกรถไว้นะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ คันนี้ผมว่าเป็นราคาที่แบบเหมาะสมมากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากไปแต่งซิ่ง แต่ว่าอยากได้รถเจ็ดที่นั่งเนี่ย ผมว่าราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท ผมว่าเหมาะสมมากนะครับ ไปเปลี่ยนล้อ สิบแปด เนาะ ใส่ ที อี สามสิบเจ็ด หรือว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่าดีไซน์เนี้ยคือสามารถจบได้ทุกทุกลายล้อแม็กเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้าน ข้างนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดภายในตัวรถนะครับ วันนี้มารีวิวบนโชว์รูมนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดภายในตัวรถนะครับ ก็มีปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับ เนี่ยในรุ่นเริ่มต้นของเรารุ่น Active เนี่ย เรามีเบรกมือไฟฟ้ามาด้วยนะครับแล้วก็เป็นออโต้เบรกโฮนะฮะอันนี้ก็มีมาให้ด้วยในรุ่นเริ่มต้นนะครับในรุ่น Active นะ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นนะฮะเป็นเครื่องเล่นแบบสองดินนะฮะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี และ ต่อช่อง ยู เอส บี ได้นะครับจริงๆถ้าเกิดลูกค้าบางคนที่ชอบมีจอก็ครอบครัวขนาดใหญ่ก็เราก็ไปติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ก็เหมือนเดิมคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ และระบบความปลอดภัยต่างๆมีให้ครบ อยู่ในรุ่นนี้เลยนะครับ ความกว้างเนี่ยสะดวกสบายนะฮะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังคือกว้างนะฮะเบาะหลังเนี่ยสามารถพับเอนได้อีกนะครับ ได้อีกประมาณยี่สิบสององศานะครับ จากที่เรานั่งอยู่ เดี๋ยวให้ดู เบาะเป็นกำมะหยี่สีดำนะครับ แล้วก็ลักษณะการพับเบาะด้านหลังเนี่ยเวลา จะขึ้นแถวสามเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับเขาเรียกว่า one action เนาะคือกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะม้วนพับขึ้นมาแล้วก็ เดินขึ้นมาครับ เป็นเบาะแถวสามเป็นเบาะเด็กนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับพอดีผมพับเบาะลงมาแล้วเนี่ยระหว่างแถวสองกับแถวสามเนี่ยมันสามารถพับราบเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับก็คือราบจนถึง ด้านหน้าเลยนะฮะ สามารถวางสัมภาระนะฮะได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ นี่ผมถอยหลังออกมาให้ดูเนาะ สามารถวางของได้เยอะสำหรับเหมาะสำหรับการเดินทางสองคนเนี่ยแล้วมีสัมภาระเยอะแล้วก็พับเบาะราบไปเลยได้เลยนะครับ แอร์เรามีแอร์สองตอนนะเนี่ย สามารถปรับพัดลม แยกหน้าหลังได้นะครับ แอร์ก็จะถึงด้านบนนี่เลยจนถึงแถวสามเลยนะ มีที่วางแก้วสำหรับแถวสามด้วยนะครับ พื้นที่กว้างสะดวกสบายนะฮะแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็ออปชันของเขาเนี่ยมานี่เต็มเต็มเลยในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยในรุ่นนี้คือมีสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกสีเดียวเท่านั้นนะครับ ครับก็ ในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะนำรุ่นไหนมารีวิวเนี่ยก็คือผมจะนำมาหลายๆรุ่นแล้วก็มา ลงรายละเอียดลึกๆให้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฮะพันนะครับช่องทางแรกเป็นเพจ Facebook นะครับ นี่เลยครับชื่อเพจอีซูซุพันโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็อีกอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือเป็น ช่องของ YouTube นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ กดพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีอัปเดตในเรื่องของรุ่นรถรายละเอียดต่างๆ รุ่นต่างๆ แคปสี่ประตูเจ็ดที่นั่งนะฮะ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์ให้พันด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามพันด้วยนะครับ ในคลิปหน้ามีรุ่นไหนมาอัปเดตเนี่ย ผมจะนำมาลงรีวิวให้อีกนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากและสวัสดีครับ สวัสดีครับ